ครับเรียบร้อยครับ ครับ
ขอเรียนเชิญท่านอดีตผู้บันภาพร้อนธิดาพรนะครับเก่งทางด้านการ์ตูนนะครับในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านเด็กวันสุภาครับร้อนครูต่างๆครับเชิญครับ
เรียบร้อยครับ
บางคนอาจมี
เชิญใจวรครับท่านอดีตผู้
ครับ
ที่มาที่
บันภาพ
เรียบร้อยครับ
ต่างกัน
ร้อนกำพล
โอเคครับเรียบร้อยครับ
บางคนอาจมีมากล้นจน
เรียบร้อยครับ
ผู้บันภาพร้อนพันธรักษ์ศรีกิติเกษม
เหลือเฟื อ
โอเคครับ
นะครับ
บางคน
ร้อยครับ
ได้นำเด็กหลายท่านนะครับ
ต้องทุกข์ทนอย่างเหลือเชื่
ในปีบริหารนี้ นะครับ
อ
มองทุกท่านแล้วนะครับ ในวันนี้ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ องค์กรไลออนของเรานี้เป็นองค์กรการกุศลนะครับ ก่อตั้งที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็กระจายไปทั้งหมด สองร้อยสิบ ประเทศ ดังนั้นองค์กรของเรานี่คือองค์กรการกุศลที่ อยู่มานานนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ประเทศไทยก็นานพอสมควรนะครับ ดังนั้นการสัมมนา SUMMIT นะครับ เอ๊ะทำไมยิ่งทำกิจกรรมสมาชิกยิ่งไม่มีนะครับ เคล็ดลับอยู่ข้อเดียวครับ ท่านทำในพื้นที่ นะครับ พวกเราทุกๆท่านนะครับ ให้มามีส่วนร่วมในการจัดการ หลังจากวันนี้แล้วก็คิดว่าทุกท่านจะนำความรู้ความเข้าใจทั้งหมดที่ได้รับในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ไปบริหาร สโมสรของท่าน ไปบริหารองค์กรของเรา เพราะว่าไลออนเป็นองค์กรที่เก่าแก่ที่สุดทำในพื้นที่เสร็จได้คนในพื้นที่เข้ามานะครับสโมสรก็เลยเข้มแข็งขึ้นมานะครับ หลังจากเราได้คนมาแล้ว เราก็ส่งเข้าอบรม นะครับ ก็คือ จี แอล ที แล้ว ทำแค่นี้ครับ ประชุมกิจกรรม อบรม แค่นี้ครับเข้มแข็งแล้ว
พีทสวัสดีครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับสโมสรที่ในภาคของเรานะครับ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่าน แล้วประหยัดในวิชาวิชาการเดี๋ยวผมประสบการณ์นะครับที่เราจะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับรางวัลมีนะครับคุณสมบัติยังไงครับที่เราจะเอาสมาชิกเข้ามาสโมสรคนที่คนนั้นจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรเวลามีน้อยนะครับเอาสักครู่อ่ะเชิญครับยกมือครับ ครับ ครับถูกต้องครับอีกท่านท่านครับยังไม่ถูกใจผมอีกนิดนึง มีจิตอาสาก็ถูกต้องครับท่านครับ ความพร้อมไอ้วันนี้ตอบได้ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมกันเนี่ยตอบได้หมดเลยนะครับเชิญครับ เป็นผู้ให้ถูกต้องเองครับทีนี้ครับถูกต้องเชิญครับ ครับ แต่เดี๋ยวสักครู่ยังไม่ถูกใจ สักครู่นะครับ คุณสมบัตินะครับจะต้องเป็นคนที่มีจริยธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสุขในการเป็นไลออนเอาครอบครัวมาเป็นไลออน สากลนะเขาพยายามจะเพิ่มสมาชิกทุกรูปแบบทุกวิถีทางทำยังไงแล้วแต่ให้สมาชิกเพิ่มให้สมาชิกเยอะๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรูปแบบต่างๆ
เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสอบอะไรกัน